เป็นตอไม้กระถินนรงค์ นี่เนาะ อ่าขาดนะครับขาดเลยนะครับอยู่สามเส้นเลยนะครับ มีสายไฟสาย อ่าขาดนะครับ สวัสดีครับคลิปนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับแอดมินกร Samurai Thailand เนาะก็ต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่เราจะมาทดสอบนะครับเป็นเหล็ก T สิบ เนาะเป็นเหล็ก T สิบ ของคุไกริวนะครับเป็นเหล็ก T สิบ ของคุไกริวนะซึ่งเจ้าของแบรนด์เขาส่งตัวทดสอบมาให้ผมแล้วนะครับซึ่งจะเป็นขนาดวากิเนาะอ่าเป็นขนาดวากินะครับแต่ เราจะทดสอบเหล็กนะไม่ได้ทดสอบขนาดของดาบอ่าเราจะทดสอบเนื้อเหล็กนะครับซึ่งเนื้อเหล็กที่เขาส่งมาทดสอบตัวนี้จะเป็น T สิบ นะเป็น T สิบ ฮามอนแท้ เป็น T สิบ ฮามอนแท้นะครับคิซากิแท้อ่า T สิบ ฮามอนแท้คิซากิแท้นะครับตัวนี้ นี่เลย นะครับ อ่าซึ่งจะมีสองขนาดนะที่มีวางจำหน่ายตอนนี้นะครับจะมีขนาดวากิ เป็นขนาดวากิตัวนี้นะครับขนาดยาวแปดสิบเซนนะครับกับขนาดคาตานะนะครับขนาดคาตานะยาวที่หนึ่งร้อยสามเซนนะครับซึ่งจะเป็นเหล็กที่สิบนะมีจำหน่ายอยู่ตอนนี้นะครับขนาดวากิราคาจะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับขนาดคาตานะจะราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทเนาะโอเคต่อไปนะครับต่อไปก็ถึงเวลาทดสอบนะครับเวลาทดสอบนะครับอย่างแรกเราทดสอบความคม ทดสอบความคมของใบดาบนะครับ T สิบ นะครับคุณสมบัติหลักของ T สิบ เนาะก็จะรักษาคมดีนะครับรักษาคมดีรับคมง่ายนะคมแข็งนะครับยืดหยุ่นได้นิดหน่อยนะครับเหมาะที่จะใช้งานเลยนะครับไม่ว่าจะฟันไม้ไผ่นะครับฟันพวกขามงขาหมูอะไรฟันได้นะครับต่อไปทดสอบคม อ่าคมนะครับอันนี้เปิดคมแล้วนะครับเปิดคมแล้วพร้อมใช้งานเลยนะครับ เปิดคมแล้วนะครับพร้อมใช้งานเลยอ่าความคมสบายๆนะครับต่อไป เรามาทดสอบปลายดาบ นะปลายดาบนะครับตอนนี้ ทดสอบความแข็งของปลายดาบนะครับ ครับ อ่าเสียบไป นี่นะ ถ้าเป็นเนื้อคนก็เข้าเรียบร้อยนะครับ อ่ะเรามาดูปลายดาบกัน งอไหม ปลายดาบไม่งอนะครับปลายดาบไม่งอเนาะ โอเคปลายดาบแข็ง ใช้ได้นะอันนี้เป็น ไม้อะไรนะไม้กระถินนรงค์นะครับ เป็นตอไม้กระถินนรงค์ นี่เนาะ โอเค ปลายดาบไม่งอนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปทดสอบอย่างอื่นกัน ไปตามไปโอเคต่อไปนะครับต่อไปเรามาฟันเป็นขวดน้ำนะครับตัวนี้เป็นแกลลอนเนาะเป็นแกลลอนน้ำนะครับแกลลอนนมเนาะเอามาใส่น้ำ อ่าทดสอบดู สบายสบายนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นกระป๋องนะครับ อ่ะสบายสบาย ดูคมก่อน ฟันกระป๋องแล้วคมหายหรือเปล่า คมไม่ยู่ไม่บิ่นนะครับ คมไม่ยู่ไม่บิ่นเนาะโอเค ต่อไปนะครับ อันนี้เป็น เป็นแกนนะครับ แกนกระดาษเนาะเป็นแกนกล่องนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งเลยนะครับ แป๊บหนึ่งเนาะ นี่นะ แข็งใช้ได้นะครับ ทุบไม่ยู่นะ เห็นไหมทุบไม่ยู่นะครับ ตั้งแล้วก็ฟันเลยนะครับ แบบนี้เลยนะ อ่าขาดนะครับ มาดูคมดาบนะครับ นี่ คมดาบ ยังอยู่ดีนะครับ ยังอยู่ดีเนาะ ยังอยู่ดีนะครับ โอเค ต่อไป ไม้ไผ่ ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ซึ่งจะมีทั้งไม้ไผ่ ดิบกับไม้ไผ่แห้งนะ อืม แข็ง โอเค ขาดแล้วนะครับ ไม่บิ่นนะครับ ไม่บิ่นอยู่เนาะโอเคต่อไปเดี๋ยวไม้ไผ่แห้ง ต่อไปไผ่แห้งนะครับ คมแข็งใช้ได้เลยนะครับคมแข็งใช้ได้เลยเนาะ ไม่บิ่นไม่ยู่นะ โอเคต่อไป ตัวนี้เป็นไม้นะครับเป็นไม้ไม้แท้นะเป็นไม้สักนะครับฟันแบบนี้ก็แล้วกัน ว้าว โอเคเลยนะครับไม่บิ่นนะไม่บิ่นไม่ยู่ นี่เลยเนาะไม่บิ่นไม่ยู่ โอเค ใช้ได้ต่อไปเดี๋ยวเรามาฟันเป็นสายไฟนะครับเป็นสายไฟนะครับตัวนี้สายไฟนะครับจะมีทองแดงอยู่สามเส้นนะอ่ามาดูดูดูทองแดงก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นทองแดงเส้นใหญ่นะครับ เห็นไหม อยู่สามเส้นเลยนะครับ มีสายไฟสายกาวนะครับอยู่ในนี้แข็งๆเลยนะครับ ลองทดสอบดู อ่าขาดนะครับขาดเลยนะครับ นี่นะโอ้โห ไม่บิ่นนะครับไม่บิ่นนะ เห็นไหม ไม่บิ่นเลยนะครับ โอเคใช้ได้อีกที่อีกที่ ขาดอยู่นะครับขาดอยู่ ลองลองลองกับอะไรอีก ขอไม้สักอีกทีก็แล้วกันนะครับ อันนี้ใช้แทนมีดได้เลยนะ นะเข้าโปงเข้าป่าใช้แทนมงเมนมีดเลยเลย สบายสบายคมคมกริบ นะครับคมกริบเนาะก็ทดสอบใช้ได้เลยนะครับสำหรับการฟัน โอเค <laughs> ใช้ได้เลยนะครับก็ แข็งแข็งคมแข็งคมรักษาคมดีนะครับสำหรับ T สิบ เนาะตัวนี้ก็จะเป็นของ คุไกริวนะครับเป็น T สิบ ของคุไกริวเนาะจะมีสองขนาดนะครับมีขนาดวากิขนาดสั้นตัวนี้นะครับขนาดวากิตัวนี้เนาะแล้วก็ขนาดคาตานะนะครับเป็น T สิบ เหมือนกัน T สิบ ฮามอนแท้เนาะก็พ่อโคนเผาไฟนะครับชุบคมแข็งปลายดาบคิสกิแท้นะเป็นชูคิสกิรับคมมาเรียบร้อยนะอ่าใครสนใจนะครับใครสนใจสำหรับ T สิบ ชุดนี้ผมผมทดสอบดูแล้วแข็ง แข็งจริงคมจริงนะครับใช้งานได้สบายๆเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นฟันไม้ไผ่ฟันขวดน้ำฟันของแข็งฟันสายไฟผมฟันมาแล้วนะครับเหลือแค่เหล็ก เหลือแค่เหล็กนะครับ รู้อยู่มันฟันไม่ได้หรอก <laughs> เหลือแค่เหล็กนะครับมันฟันไม่ได้นะเพราะว่าเหล็กมันแข็งนะครับเหล็กมันแข็งนะครับฟันไม่ได้หรอกถึงฟันถึงฟันได้ใบดาบก็เสียหายนะครับเสียได้ นะครับมันเป็นการทรมานดาบเปล่าๆนะครับโอเคครับใครสนใจนะครับสำหรับ T สิบ ของคุไกริวนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับขนาดวากิซาชินะราคาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับถ้าเป็นขนาดคาตานะราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีเนาะแล้วก็ยังมีตัวของดามัสกัสด้วยนะครับจะเป็นตีทบนะครับเป็นตีทบดามัสกัสนะครับราคาราคาก็ถูกลงมาหน่อยนะครับถ้าเป็นตัวขนาดคาตานะก็ สามพันห้าร้อย บาทถ้าเป็นขนาดวากิก็ สามพันสี่ร้อย บาทนะครับใครสนใจใครอยากได้ติดต่อสอบถามกันเข้ามากันละกันนะครับโอเคครับวันนี้แอดมินกร Samurai Thailand ก็มาทดสอบให้ชมเพียงเท่านี้นะครับส่วนอยาก อ่าส่วน ดาบ T สิบ นะเดี๋ยวเอามารีวิวแยกให้ดูอีกทีก็แล้วกันใครเลือกตัวไหนก็ จัดไปนะครับเพราะว่าผมจะไม่ทดสอบทุกเล่มเนาะเพราะว่าบางคนมีอ่าเขาเรียกว่าซีเรียสกับ กับกับดาบทดสอบนะครับ ไม่อยากไม่อยากดาบไม่อยากได้ดาบที่ใช้งานแล้วนะครับผมเลยจะไม่ทดสอบทุกเล่มเนาะจะทดสอบเฉพาะเล่มที่ทางอ่าแบรนด์เขาส่งมาให้ผมทดสอบเท่านั้นนะครับโอเคครับวันนี้ Samurai Thailand ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เขาบอกผมมันพันไม้ไผ่อ่อนนะ พันไผ่อ่อนมาสั้น พันไผ่อ่อนมาสั้น ไผ่แก่ก็พันได้นะครับ ไผ่อ่อนมาสั้น ไผ่อ่อนมาสั้น เน็ตเน็ตเน็ต คมคม